First blood.
อีกร้อยหนึ่งพอถามไปกลับมาจะหลอกกูสามสองหนึ่ง โกโกวามีสึกิบิดีดา ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้ไอ้เมื่อกี้กูไม่เอาเอาใหม่
First blood.
บาดี้ซาวด์ บาเดบึมบัมบัมเบ้คำพี่มาลี
First blood.
ฮะ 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 เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวเดี๋ยว stop stop
First blood.
My God Oh my God Oh my God คาร์ชิลาฮูระ
First blood.
ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งนำกูสองวินเลยนะ
First blood.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันสองวินไม่ใช่หรอเมื่อกี้มันสองวินไม่ใช่หรอครับคนดู ทำไมอยู่ดีมันสามอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นไอ้เป็นไม่เห็น
First.
นี่ไงสัตว์ไอ้เปเอาคืนหลังจากนี้มึงจำไว้กูจะจัดเจ็ดสามครับทุกคนผมจัดเจ็ดสามร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
First blood.
อีกร้อยหนึ่งพอถามไปกลับมาจะหลอกกูสามสองหนึ่ง โกโกวามีสึกิบิดีดา ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้ไอ้เมื่อกี้กูไม่เอาเอาใหม่
First blood. First blood.
เอาว้าว เอาว้าว
First blood.
เฮียพิมพ์คำว่ากออากอกากไอ้เฮียแล้วตัวนั่นน่ะไม่ให้มายมกอ่ะที่มันกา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 กอ่ะ
First blood. First blood.
มันโปรเลยไอ้เฮียไม่ใช่แหละไม่ใช่แล้วออกออกร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เฮียโปรอะไร ไหน มึงเป็นที่อะไร ฮะ สั่น เฮียโคตรพ่อในหมายัดแม่ ตลกมากมั้ง กูตลกกับมึงบ้างมั้งไอ้สัตว์ ใครมันโปรนะ ขอไอ้เกมแบนแบน เฮีย